ความขัดแย้งเขตแดนเทือกเขาหิมาลัยกำลังก่อตัวขึ้นอีกครั้ง หลังกองทัพอินเดียและจีน ต่างขนปืนใหญ่ขึ้นไปตั้งรอประจันบานกัน ตามแนวเขตแดนภูเขาสูง โดยเฉพาะแนวเขตแดนลาดัก ที่ทั้งสองฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์เขตแดนที่ทับซ้อนกัน ที่สำคัญปมขัดแย้งระหว่างอินเดียกับจีน เริ่มส่อเค้าตึงเครียดมากขึ้น เมื่ออินเดียทดลองขีปนาวุธข้ามทวีปอัคนีห้า สามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ แม้วัตถุประสงค์จะป้องปราม แต่มุมมองอีกชาติอาจเข้าใจว่านี่เป็นการท้าทายก็เป็นได้ ขณะเดียวกันไม่เฉพาะชายแดนอินเดียเท่านั้นที่จีนมีปัญหากับประเทศเพื่อนบ้าน แม้แต่เขตแดนของเมียนมายังมีการไม่ลงรอยกัน แต่เป็นการไม่เข้าใจของระดับเจ้าหน้าที่กับชาวบ้านในเขตรัฐฉานตอนเหนือ เมื่อจีนคุมเข้มมาตรการโควิด สิบเก้า สร้างรั้วลวดหนามตลอดแนวชายแดน แต่รุกล้ำแนวเขตที่ดินของชาวบ้าน จนเกิดการวิวาทะกันเรื่อยมา ตั้งแต่กลางเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาจนถึงปัจจุบัน ท่ามกลางเวทีผู้นำโลกกำลังรวมตัวกันถกปัญหาลดโลกร้อน ซึ่งมีประเด็นที่น่าสนใจเมื่อองค์ดาไลลามะ ผู้นำจิตวิญญาณชาวทิเบต เรียกร้องให้ชาวโลกจริงจังต่อปัญหานี้ โดยเฉพาะหลังคาโลกอย่างทิเบตที่อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง ส่งผลกระทบต่อเทือกเขาหิมาลัย และสายน้ำแห่งชีวิตมากมาย ที่มีจุดกำเนิดมาจากหิมาลัย ประเด็นทั้งหมดที่เป็นอย่างไร วันนี้เรามาติดตามกันครับกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนเคลื่อนย้ายปืนคอ พี ซี แอล หนึ่งแปดหนึ่ง กว่า หนึ่งร้อย กระบอก ขึ้นไปยังพื้นที่ชายแดนภูเขาสูงเทือกเขาหิมาลัย ประชิดกับชายแดนอินเดีย ในตลอดพื้นที่ความขัดแย้งในการอ้างสิทธิ์เหนือดินแดน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อตอบโต้กรณีที่กองทัพอินเดียจัดตั้งกองทัพบก สาม กอง พร้อมกับปืนใหญ่ลากจูงขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร รุ่น เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด เข้าประจำการบริเวณเส้นแบ่งแนวควบคุมตามจริง หรือ แอล เอ ซี ที่ขัดแย้งกับจีน ทั้งนี้จีนและอินเดียมีความสัมพันธ์ที่ตรึงเครียด เหนือพรมแดนร่วมที่พิพาทกัน รวมระยะทางกว่า สามพันสี่ร้อยสี่สิบ กิโลเมตร จากชายแดนที่ติดกันรวม สี่พันห้าสิบหก กิโลเมตร ซึ่งทั้งสองฝ่ายพยายามแก้ไขปัญหาเรื่องพรมแดน โดยการเจรจามาแล้วกว่า ยี่สิบ ครั้ง แต่ไม่ได้ข้อยุติที่ชัดเจน รวมถึงครั้งล่าสุดเมื่อช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้บัญชาการระดับสูงของทั้งจีนและอินเดีย หารือร่วมกัน แต่ก็ไม่ได้ข้อยุติ โดยเฉพาะประเด็นการให้ถอนกำลังออกจากบริเวณทะเลสาบ ผางกงโฉ บนเทือกเขาหิมาลัย ใกล้กับจุดปะทะกันล่าสุด ซึ่งการปะทะกันรุนแรงที่สุดในรอบ สี่สิบห้า ปี ระหว่างทหารจีนกับอินเดีย บริเวณหุบเขาแม่น้ำกันวาน ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริเวณเส้นแบ่งแนวเขตควบคุมตามจริง ด้านตะวันตก บริเวณลาดักของอินเดีย ขณะที่แถบหุบเขาแม่น้ำกันวาน จีนก็อ้างความเป็นเจ้าของเช่นกัน การปะทะกันครั้งนั้นเกิดขึ้นโดยแต่ละฝ่ายไม่มีอาวุธ เพราะเป็นข้อตกลงร่วมกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก และ สองพันห้า ที่จะไม่ใช้อาวุธต่อกันในพื้นที่ขัดแย้ง ทำให้เหตุรุนแรงครั้งนั้นเป็นการต่อสู้กันด้วยมือเปล่า แท่งเหล็ก และหิน แต่มีผู้เสียชีวิตเป็นครั้งแรกในรอบ สี่สิบห้า ปี ของความขัดแย้งพรมแดนจีนกับอินเดีย และตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยเหตุการณ์เมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสาม ทหารอินเดียเสียชีวิต ยี่สิบ นาย ส่วนจีนไม่เปิดเผยตัวเลขผู้เสียชีวิต แต่สื่ออินเดียอ้างว่ามีทหารจีนเสียชีวิต สี่สิบสาม นาย ทางนี้พรมแดนจีนอินเดียที่มีความยาวกว่า สี่พันห้าสิบหก กิโลเมตร และเป็นเส้นแบ่งแนวเขตแดนที่ยังตกลงกันไม่ได้ เรียกว่า LAC หรือเส้นแบ่งเขตควบคุมตามจริง ซึ่งเกิดขึ้นภายหลังสงครามจีนอินเดียปี สองพันห้า โดยอินเดียเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ แต่ทั้งสองฝ่ายยึดถือความยาวของเส้น LAC ต่างกัน ฝั่งอินเดียระบุว่า LAC มีความยาวทั้งสิ้น สามพันสี่ร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตร แต่จีนยืนยันว่ามีความยาวประมาณ สองพัน กิโลเมตร โดยทั้งจีนและอินเดียต่างอ้างสิทธิ์ในพื้นที่พิพาทแตกต่างกันกว่า ยี่สิบ แห่ง ครอบคลุมหลายพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นฮักไซซิน ที่จีนยึดมาจากสงครามปี สองพันห้าร้อยห้า หุบเขาซันกัม พื้นที่พิพาทระหว่างอินเดียและปากีสถาน ซึ่งปากีสถานยกให้จีนในปี สองพันห้าร้อยหก และรัฐอรุณาจันประเทศของอินเดีย โดยจีนอ้างสิทธิครอบครองระบุในแผนที่เส้นแบ่งเขตแดน โดย LAC มีอยู่ สาม ส่วน ได้แก่ส่วนตะวันออก แบ่งดินแดนรัฐอรุณาจันประเทศ และรัฐสิกขิมของอินเดียกับจีน ส่วนกลางแบ่งรัฐหิมาจันประเทศ และรัฐสิกขิมของอินเดียกับจีน และส่วนตะวันตกแบ่งดินแดนสหภาพลาดักของอินเดียกับจีน ทั้งนี้เส้น LAC ส่วนมากเป็นเพียงการลากเส้นในแผนที่ เป็นพื้นที่ตามธรรมชาติที่ไม่มีการแสดงสัญลักษณ์ใดๆไว้ จึงมักมีเหตุปะทะกัน โดยอ้างว่าอีกฝ่ายละเมิดเส้น LAC หรือเมื่อมีการลาดตระเวนมาเจอกัน ก็เกิดความเข้าใจผิดกันในแนวทางการปฏิบัติของหน่วยทหารในพื้นที่ ความตรึงเครียดครั้งใหม่เริ่มก่อตัวมาตั้งแต่เดือนกันยายน และปะทุหนักขึ้นในช่วงกลางเดือนตุลาคม จนมาถึงการยิงขีปนาวุธข้ามทวีปอัคนีห้าของอินเดีย เพื่อต้องการส่งสัญญาณถึงชาติคู่ขัดแย้งโดยตรงอย่างจีน หลังความสัมพันธ์ร้าวขึ้นเรื่อยๆ ทั้งทางทะเลและทางบก โดยเฉพาะการที่อินเดียประกาศส่งเรือรบสี่ลำ ร่วมแล่นเข้าสู่ทะเลจีนใต้ ทดสอบเสรีภาพในการเดินเรือ และยังรวมถึงการรวมตัวกันเป็นพันธมิตรในชื่อกลุ่ม QUAD ที่นำโดยสหรัฐ ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย และอินเดีย และเพิ่งเสร็จสิ้นการซ้อมรบร่วมกันในอ่าวเบงกอลเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าอินเดีย ติดตั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ซื้อมาจากสหรัฐตามแนวชายแดนที่ติดกับจีน โดยเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการเสริมแสนยานุภาพทางกองทัพ โดยมีขึ้นในบริเวณที่ราบสูงตาวังทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ ซึ่งเป็นพรมแดนติดกับภูฏานและทิเบต ทางนี้พื้นที่ข้างต้นอยู่ภายใต้การควบคุมของอินเดีย แต่ทางการจีนกลับอ้างสิทธิ์ความเป็นเจ้าของ โดยพื้นที่แห่งนี้ยังมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ทางด้านการเมืองและการทหาร จากการที่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง องค์ดาไลลามะ ผู้นำทางจิตวิญญาณของทิเบต ใช้เป็นช่องทางลี้ภัยจากทิเบตมายังอินเดีย เพื่อหลบหนีการปฏิบัติการทางทหารของจีนในปีนั้น ทั้งนี้ทรัพยากรทางธรรมชาติในทิเบตกำลังถูกแสวงประโยชน์ ทั้งการตัดไม้ การขุด และการสร้างเขื่อน ซึ่งบ่อนทำลายประเพณีของชาวทิเบต และระบบนิเวศ ที่สนับสนุนมนุษยชาติ เป็นแหล่งที่มาของแม่น้ำสายสำคัญของเอเชีย ทั้งแม่น้ำสินธุของปากีสถาน แม่น้ำคงคาของอินเดีย และแม่น้ำพรหมบุตร รวมถึงแม่น้ำเหลืองของจีน และแม่น้ำโขงสายน้ำของนานาชาติ ขณะที่ผู้นำระดับโลกมารวมตัวกันที่กลาสโกว์ สกอตแลนด์ สำหรับการประชุมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของสหประชาชาติ หรือ คอป ยี่สิบหก โดยองค์ดาไลลามะได้อัดคลิปวิดีโอ ขอให้เน้นย้ำและให้ความสนใจมากขึ้น ต่อบทบาทของระบบนิเวศของทิเบต และวิกฤตสภาพภูมิอากาศของโลก ส่วนชายแดนเมียนมาที่ติดกับจีน ก็มีปัญหาเรื่องเขตแดนเช่นกัน เมื่อทางการจีนต้องการสกัดกลุ่มลักลอบเข้าเมือง จากวิกฤตโควิด สิบเก้า โดยสร้างรั้วลวดหนามล้อมรอบชายแดน บริเวณรัฐฉานตอนเหนือ ซึ่งชาวบ้านยืนยันเป็นการลุกล้ำพื้นที่ดินการเกษตรเดิมของพวกเขา ทำให้ผู้ที่อยู่อาศัยทำลายรั้วที่สร้างโดยทางการจีน และอาจสร้างความเสียหายร้ายแรงต่อความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนของทั้งสองประเทศ ทางการจีนประกาศพวกเขาวางแผนที่จะสร้างรั้วตามแนวชายแดน ใกล้กับหมู่บ้านหาดหิน ในเขตเมืองน้ำคำ ทางตอนเหนือของรัฐฉาน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ข้ามพรมแดน รวมถึงการควบคุมยาเสพติด และการค้ามนุษย์ ซึ่งปัญหานี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ยังคงลุกลามบานปลายมาจนถึงปัจจุบัน เมื่อที่ดินที่ทางการจีนขยายเข้าไปสร้างแนวรั้วลวดหนาม ในปัจจุบันเคยเป็นที่ของชาวบ้านในฝั่งเมียนมา ที่ดินนั้นไม่เหมาะสมกับการทำการเกษตรจึงถูกทิ้งร้าง ซึ่งผู้นำเยาวชนชาวฉานในเมืองน้ำคำ เรียกร้องให้รัฐบาลทั้งสองฝ่าย จำเป็นต้องประสานงานกันอย่างใกล้ชิด เพื่อหลีกเลี่ยงข้อพิพาทเกี่ยวกับปัญหาชายแดนที่จะเพิ่มมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้สถานการณ์ตามแนวชายแดนที่กำลังเกิดขึ้นระหว่างจีนและประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งอินเดียและเมียนมา โดยเฉพาะอินเดียที่กำลังแย่งชิงความเป็นอันดับต้นๆของโลก ทั้งในด้านเทคโนโลยี ที่สำคัญจำนวนประชากรของโลกคาดว่าอีกไม่นาน อินเดียจะแซงหน้าจีนขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลก
India and China accused each other of intrusions in Ladakh. New Delhi appears to be shifting towards a more offensive military posture. It has